คำเตือนช่องบ้านหวยรวยเบอร์เป็นเพียงผู้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้นำไปเล่นลอตเตอรี่ผิดกฎหมาย ให้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากดิจิทัลออนไลน์ของรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านหวย Home Huay ในวันนี้จะขอนำเสนอข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เด็ดเจ๊ลำใยหวยทองคำงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เลขหน้าปกมีซองปู่ให้รวย ซองหมัดเดียว ทางทีมงานจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผิดถูกย่อมคู่กัน มาเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้านี้ประกอบไปด้วยซองสรุปรางวัลที่ 1 ซองหวยรัฐ ซองฟันธงชุดเดียว ซองชำเลียงขาว ซองสุดยอดชุดเดียว ซองรวยแน่ ซองแม่ทองไหล ซองฟันธงล่าง ซองมั่นใจบน ซองผลเลขสรุป ซองสองตัวตรง ซองโคตรเซียน ซองนาทีรวย ซองชุดเดียวล่าง ซองกระบี่ไร้เทียมทาน ซองหนุ่มเนื้อหอม ซองเทพธงทอง ซองรวยอีกแล้ว ซองฟันธง ซองบัญชาฟันธง ซองที่เด็ดหวยรัฐอาจารย์แสงอาทิตย์ ซองขมั่มบนขมั่มล่าง ซองเอกทองคำ ซองนักเสี่ยงร้อยล้าน ซองสุปเปอร์รวย ซองสั่งลุยบน ซองรวยตัวเดียว ซองสิงห์นคร ซองอินซีนำโชค ซองที่เด็ดคลองแชมป์ ซองฟันธงบนกระบือทอง ซองแม่มาลี ซองคมเดชฟันธงโอเค รางวัลที่1ซองรวมพลังทีเด็ด ซองฟันธง ซองสี่เจ๊นำโชค ซองวิ่งแล้วรวยติดเทอร์โบ ซองต้นกล้าบน ซองน้ำใจ ซองสุโขทัยล่าง ซองแม่นขั้นเทพ ซองจัดเต็มล่างชุดเดียว ซองที่เด็ดเลขเด็ดรับประกันคุณภาพโดยเจ๊ต่าย ซองลอตเตอรี่ชัยโยฟังธง ซองสิงห์ไอที ซองอาจารย์บอยแดงขอเงินได้เงินขอทองได้ทอง ซองเด่นบนเด่นล่าง ซองสายลับตะบัน ซองสนามมือหนึ่ง ซองล่างพันทอง ซองสนามบิน ซองอาจารย์ช้างทอง ซองเก่งสามชุก ซองชุดเดียว ซองจันจาว ซองแทงบน ซองสิงห์ทองบน ล่าง ซองรวยเงินล้าน ซองสรุปพิเศษรางวัลที่หนึ่ง ซองรวมพลัง ซองกอขอให้เลขเด็ด ซองคอคนนำโชค ซองสิบปากว่า ซองเสียดมงคลชัย ซองหนุ่มโคราช ซองสรุปร้อยกว่าเซียนฟันธง ซองเงินล้านมหาโชค ซองพรโชค ซองบนมาตลอด ซองพรโชค ซองพรเทพ ซองหมัดเดียว ซองชุดเดียวบน ซองใบไม้ ขอให้สมาชิกโชคดี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้รับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ